ทุกคนคะ ทุกคนเคยเข้าไปใช้บริการของโรงพยาบาลกันไหมคะ และปัญหาที่พบเจออยู่บ่อยๆนั้นคืออะไร กลุ่มของเราในวันนี้จะมาแก้ปัญหาในการให้บริการของโรงพยาบาลให้มีประสิทธิภาพและสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยเราได้จัดทำแบบสำรวจเพื่อสอบถามบุคคลทั่วไปที่เคยเข้าใช้บริการของโรงพยาบาลพบว่ามีผู้ที่เคยเข้าใช้บริการของโรงพยาบาลทั้งสิ้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และอีก สองเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเข้าใช้บริการค่ะ ผลสำรวจพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เป็นนิสิตนักศึกษา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประกอบอาชีพร้านอาหาร สิบสามเปอร์เซ็นต์ ฟรีแลนซ์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และอาชีพอื่นๆอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปัญหาส่วนใหญ่ที่พบคือ พื้นที่แออัด ความล่าช้าในการให้บริการ ใบนัดหาย และปัญหาในเรื่องของบัตรคิว โดยผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่ มีปัญหาในเรื่องของบัตรคิว สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใบนัดหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ ความล่าช้าในการให้บริการ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และพื้นที่แออัด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คุณค่าสินค้าและบริการ มีฟังก์ชันเยอะ สะดวกสบายรวดเร็ว สามารถเช็คได้รวดเร็ว มีการจดจำใบนัด และมีระบบแจ้งเตือน สามารถจองบัตรคิว กลุ่มลูกค้า ประชาชนทั่วไป คนที่ต้องการเข้าไปใช้บริการของโรงพยาบาล ผู้ป่วยที่ต้องได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง ผู้ป่วยฉุกเฉิน พันธมิตร ผู้ใช้บริการ โรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลเอกชน สถานีอนามัย หน่วยงานของภาครัฐ รัฐบาลและเอกชน ผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ต การสร้างความคิด หลังจากที่เราได้ทราบปัญหา เราจึงได้มีการสร้างความคิดหรือไอเดียขึ้นมาว่า เราจะแก้ปัญหาเรื่องของบัตรคิวได้อย่างไร เรามีการจัดการบัตรคิวให้มีความทันสมัยและสามารถจองผ่านออนไลน์ได้ และต่อมา เราจะแก้ปัญหาเรื่องการให้บริการที่ช้าได้อย่างไร ถ้ามีการกดบัตรคิวแบบออนไลน์หรือแบบที่สามารถกดที่ไหนก็ได้ ก็จะสามารถให้บริการที่รวดเร็วครับ
ถัดมาคือ เราจะแก้ปัญหาเรื่องพื้นที่แออัดและไม่เพียงพอได้อย่างไร หนึ่ง เนื่องจากสามารถจองบัตรคิวผ่านแอปพลิเคชันได้ จึงทำให้ผู้ที่รอไม่ต้องมารอที่โรงพยาบาล เนื่องจากในตัวแอปมีเวลาบอกว่าควรเข้าไปโรงพยาบาลในช่วงเวลาไหน ต่อมาเราจะแก้ปัญหาเรื่องใบนัดของผู้ป่วยได้อย่างไร เนื่องจากในตัวแอปของเรามีฟังก์ชันระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติ หลังจากได้รับการตรวจเสร็จสิ้นจากแพทย์ พอถึงเวลานัดของแพทย์ก่อนหนึ่งวัน จะมีการแจ้งเตือนขึ้นผ่านแอปพลิเคชันค่ะ
ครับ ถัดมานะครับคือจะเป็นตัวของแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งตัวแอปพลิเคชันของเรามีชื่อว่า Hospital App นะครับ โดย Hospital App ของเรานะครับ มีฟังก์ชันที่มากมายนะครับ อย่างเช่น ฟังก์ชันฉุกเฉินนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับจะย่นเวลานะครับในการที่จะบอกนะครับที่อยู่นะครับ ที่อยู่ของพวกเราหรือที่อยู่ที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินณขณะนี้นะครับ โดยจะใช้เป็น map นะครับ จะส่งข้อมูลไปยังโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็จะสามารถตอบสถานการณ์เบื้องต้นของอาการผู้ป่วยได้ครับ ถัดมานะครับก็คือฟังก์ชันประเมินอาการเบื้องต้นนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะ อัดคลิปเสียงนะครับ ส่งไปยัง โรงพยาบาลนะครับ โดยทางโรงพยาบาลนะครับ ก็จะตอบแบบสอบถามกลับคืนมานะครับ โดยให้เราปฏิบัติตามนะครับ ฟังก์ชันถัดมาก็คือฟังก์ชันของโรงพยาบาลที่ใกล้เคียงนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับสำหรับคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ แล้วแล้วอยากที่จะเข้ารับการตรวจรักษาหรือหาโรงพยาบาลที่ใกล้เคียงนะครับ สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับ ฟังก์ชันถัดมาก็คือฟังก์ชันปรึกษาแพทย์นะครับ หลังจากที่เรานะครับได้เข้าไปใช้บริการหรือได้เข้าไปตรวจโรคทั่วไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีคำแนะนำจากคุณหมอนะครับ ก็จะขึ้นผ่านแอปพลิเคชันนะครับ รวมถึงตารางการทานยานะครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถที่จะค้นหารายชื่อยานะครับ ว่ายาตัวนี้นะครับมีประสิทธิภาพยังไงและใช้ทำการแก้ไขและใช้ทำการแก้โรคอะไรนะครับ ฟังก์ชันถัดมาคือฟังก์ชันของการจองบัตรคิวเพื่อรับการตรวจนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับจะอิงจากบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่ลงทะเบียนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีบัตรคิวออกมาพร้อมบอกเวลาว่าเราควรที่จะไปโรงพยาบาลตอนเวลากี่โมงนะครับ หัวใจหลักของ Hospital App ก็คือย่นเวลาลดความแออัด สะดวกรวดเร็ว เหมือนมีคุณหมอและโรงพยาบาลอยู่ในโทรศัพท์ของคุณอย่างทันสมัย ขอบคุณครับ